สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สังเวียนแห่งความทรงจำฮะจะเอ่ยถึงการปะทะกันที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มวยไทยครับชื่อของจอมจูบแซมซั่นอีสานครับและขุนเข่าทะลุฟ้าครับท่านผู้ชมหลักหินฮะจะต้องถูกจารึกไว้เป็นอันดับต้นๆครับเพราะนี่คือ1ใน3ไฟท์ครับที่พบกันที่โลกต้องตะลึงก็ว่าได้ครับเมื่อต่างฝ่ายต่างแลกอาวุธกันหนักหน่วงเหลือเกินครับที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทนได้ครับวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปดูวินาทีเดือด ที่น้ำหมากกระเด็นกระดอนตาม ผืนผ้าใบท่านชมโอ้โหกับการสู้ที่แลกมาด้วยศักดิ์ศรีฮะและลมหายใจใครใจเสาะถอยไปครับเพราะนี่คือสงครามเดือดที่สุดของวงการมวยไทยก็ว่าได้ในประวัติศาสตร์มวยไทยครับท่านผู้ชมคู่นี้ชกกันวันที่4สิงหาคมครับ2535ครับเวทีลุมพินีครับรุ่นน้ำหนัก115ปอนด์ครับมาเจอกันนะท่านผู้ชม นี่ครับยอดมวยในอดีตครับเจอกันฮะแซมซั่นอยู่ในมุมสีแดงครับหลักหินอยู่ในมุมสีน้ำเงินแซมซั่นนี่เป็นมวยประเภทมวยเดินนะครับที่หัวใจเกินร้อยครับมา นี่ครับเขาจะเดินหาคู่ชกตลอดเวลาครับตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายครับ หลักหินนี่มวยฝีมือครับท่านผู้ชม ขุนเข่าครับอู้เตะซ้ายเข้ามาแลกซ้ายกับขวาครับท่านผู้ชม มาเดินเข้ามาสาดแข้งซ้ายครับแซมซั่น หลักหินจับขาไม่ได้ฮะ สาดอู้เตะซ้ายหนึ่งดอก ถีบออกครับหลักหินหลักหินนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในมวยหมัดนะท่านผู้ชมที่ดีที่สุดในยุค 90 ครับจนได้รับฉายาว่าไอ้หมัดพญายมครับ นี่ฮะ วันนี้จะได้ฉายหรือเปล่าครับจะได้ฉายหรือไม่ครับ แซมซั่นอีสานจะเปิดโอกาสให้ได้ทำมาวางแข้งซ้ายครับมาสวย เดินหาอย่างเดียวครับสำหรับแซมซั่นอีสานคนนี้เตะซ้ายขึ้นไปหลักหินอัปคัดขวาขึ้นมาครับมา เดินมาสาดแข้งซ้ายคืนโยนเข่าขวาไปครับหลักหินกระทุ้งยัดเข่าขวาฮะ ระวังกระจับกรรมการเตือนนะโอ้โหแทงสูงๆหน่อยฮะโอ้โหมา แพ้สนามนี้นางมิติครับสำหรับคู่นี้ เดินมาสาดแข้งขวาขึ้นครับหลักหินฮุกขวาหนึ่งทีตบด้วยหมัดซ้ายครับแซมซั่น เดินเข้าหาตอนนี้ ค้ำเตะไหมไม่เตะครับแซมซั่นชิงเตะก่อนเตะคืนออกมาเตะแข้งขวาฮุกด้วยซ้ายครับมา เริ่มจะออกอาวุธ เดือดเดือดแล้วท่านผู้ชมครับโอ้ยประคัดขวาต่อยซ้ายตึงอู้หูเอายังไงครับตามด้วยฮุกซ้ายคัดซ้าย ต่อยซ้ายกระซวกเข่าขวาคืนต่อยขวาคืนครับแซมซั่นอีสานไม่กลัวนะฮะดูครับ ต่อยกันซดกันซึ้งๆนะครับหัวชนกันแบบนี้อาวุธแรกอาวุธครับทีใครทีมันฮะ คนละดอกคนละทีว่ากันไปสับศอกขวาโอ้โหเอาโอ้โหนี่ครับศอกคนละทีนะตะกี้นะท่านผู้ชมพูดไม่ทันฮะเตะซ้ายหนึ่งทีทุกซ้ายตามครับมา เดินครับตอนนี้เดินอย่างเดียวครับแซมซั่นอีสาน โดนแข้งนำไปฮะ อู้ตีดอกนี้สวยครับโอ้โห ดึงมาตีสับศอกขวาขึ้นกับแซมซั่น หลักหินพยายามใช้จังหวะชิงฮะอู้จังหวะออกอู้ต่อยซ้ายตรงแบบนี้นี่ครับมีอาการครับหลักหินถึงกับเซเลยเหมือนกันฮะท่านผู้ชมโอ้โหเอา มาเดินตามของครับตอนนี้แซมซั่นอีสานจ้วงหมัดขวาฮะ นี่โอ้บวกหมัดขวาครับโอ้โหหลักหินบวกเลยเหมือนกันครับมาโอ้โหกลัวที่ไหนโอ้โหทัดซ้ายขึ้นไปอีกหนึ่งดอกครับมาหน้าสะบัดเลยเหมือนกันครับสำหรับหลักหินดอกนี้ จิ้มซ้ายกระแทกหนึ่งทีตามด้วยหมัดขวาหนึ่งครั้งครับ นี่ครับแซมซั่นเดินบี้อย่างเดียวตอนนี้ครับไม่เปิดโอกาสให้หลักหินได้หายใจฮะท่านผู้ชมอย่าให้เขาคิดเยอะโอ้โหกระซวกเข่าซ้ายยัดไปสองทีฮะ นี่สับศอกขวาคืนครับโอ้โหมาเดินมาครับมา โอ้ยนี่ครับอย่างที่บอกครับไม่มีเกียร์ถอยครับแซมซั่นอีสาน เดินอย่างเดียวโอ้โหโดนหมัดขวาครับโอ้โหท่านผู้ชมตีฮะโอ้โหซ้ายแล้วโอ้โหโดนไปหนึ่งชุดครับท่านผู้ชมดูครับ ต่อยขวาลำตัวแล้วขึ้นบนฮะมานี่ครับอัปคัดขวาขึ้นไปครับโอ้โหหงายท้องครับแซมซั่นอีสานลงไปนั่งก้นจำเบ้าครับจังหวะนี้โอ้โห โดนไปเต็มๆครับกรรมการนับแปดครับ โอ้จังหวะเจ้าตัวเดิน เดินลึกไปหน่อยครับเดินลึกไปถึงกำปั้นของหลักหินนะโอ้โห ลืมหรือเปล่าครับว่าหลักหินนี่มวยหมัดอยู่แล้วโอ้โหเดินเพลินไปหน่อยครับสำหรับแซมซั่นอีสานมาโอ้โหเสียไปหนึ่งนะครับในยกที่2ครับท่านผู้ชม โอ้ยเดินแลกกันแบบนี้ท่านผู้ชมสดกันแบบนี้ฮะในยุค 90 ครับท่านผู้ชมนี่ครับแฟนมวยนี่ชอบใจฮะท่านผู้ชมไม่รู้ราคาเป็นยังไงครับใครอยู่เหตุการณ์นี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่อีกครั้งครับ อุ้ยนี่ครับอย่างที่บอกครับหลักหินนี่ไอ้หมัดพญายมนะครับหมัดของเขานี่มีพลังทำลายล้างสูงมากครับท่านผู้ชม สามารถเช็คบิลคู่ต่อสู้ได้ให้หลับได้ทุกวินาทีครับโอ้โหแซมซั่นชิมไปแล้วครับหนึ่งหมัดท่านผู้ชมโอ้โห ซัดไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นหมัดฮุกหรือหมัดตรงนี่แม่นยำและรุนแรงครับสำหรับหลักหินคนนี้ โอ้โหเจอกับมวยเดินแบบนี้ครับ ต้องทำการบ้านมาดีหน่อยครับสำหรับหลักหินมาไม่ยอมแน่นอนครับแซมซั่นอีสานยกนี้ต้องเดือดครับถึงพริกถึงขิงฮะเปสนามเตรียมพร้อมครับแพ้สนามเตรียมตัวฮะท่านผู้ชมดูครับเดินอุปคัดขวาอีกหนึ่งทีฮุกซ้ายตามหลักหินจิ้มขวาลำตัวขึ้นบนอู้แซมซั่นบวกฮะแซมซั่นบวกซ้ายมาโอ้โหนี่ครับวัวที่ไหนครับคือมีให้เรียกครับโอ้โหกระซวกเข่าซ้ายกระซวกเข่าซ้ายครับแซมซั่นอีสาน กอดว่าไงวงในแยกไหมไม่อาวุธ มันไม่ดังฮะมาแยกกันเองก็ได้ครับอู้สับศอกขวาโอ้โหงัดหน้าไปหนึ่งทีครับโอ้โหนี่แซมซั่นพยายามคืนด้วยหมัดซ้ายออกมาระวังครับหลักหินมาอย่าเดินหน้าร้อยฮะ กระซวกเข่าขวาโอ้โหกระทุงขวาขวายัดเข้ามาเอาคัดขวาอีกแล้วครับระวังครับหมัดนี้ทำพิษครับแซมซั่นอีสานระวังครับสับศอกซ้ายโอ้โหกระซ้ายขึ้นไปสับศอกขวานี่ครับเดินมาเป็นชุดครับสำหรับแซมซั่นอีสานทำการบ้านมาอย่างดีครับไอ้ยูจิ้มขวาลำตัวจิ้มขวาลำตัวไปหนึ่งทีครับนี่ฮุกซ้ายตามมา โอ้โหสับศอกขวาครับแซมซั่นอีสานจิ้มเข่าขวาหนึ่งดอกกระซวกเข่าขวาคืนออกมาหลักหินอุ้ยมาเดินมาแบบนี้ เดินแบบนี้ค้ำยัดเข่าได้ไหมครับไอ้ครับโอ้โหไอ้กระซวกซ้ายโอ้โหเนื้อเน้นๆครับจังหวะนี้หลักหินอุ้ยหน้าสะบัดครับโดนอัปคัดขวาหนึ่งดอกตามด้วยเตะแข้งซ้ายของแซมซั่นอีสานฮะ โอ้ยไม่ได้พักยกไม่ได้หายใจฮะนักมวยหายใจทางไหนครับคู่นี้นี่ครับจังหวะต่อยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวามาเป็นชุดครับตอนนี้โอ้โหคาราวานมาครับตอนนี้หลั่งไหลมาที่ หน้าแซมซั่นครับโอ้โหต่อยซ้ายฮะโอ้โหบวกหมัดซ้ายคืนครับแซมซั่นอีสาน ไม่กลัวนะฮะนี่ดูกระซวกเข่าซ้ายคืนกระซวกเข่าซ้ายคืนสองดอกครับแซมซั่นอีสานยัดเข้าไป นี่ครับโอ้โหให้ต้นทบดอกฮะไปยัดเข้าขวากอดได้ครับว่ายังไงอย่าแต่งตัวนะครับนี่ครับบินได้บินฮะ โอ้โหเดือดจริงๆครับคู่นี้ ดูครับ หลักหินยังไม่ออกนะฮะปล่อยให้ตีไปก่อนนะ <laughs> ไม่รู้คิดอะไรอยู่คิดศอกหรือเปล่าครับกระซวกครับ นี่ฮะระวังศอกฮะระวังศอกครับระวังศอกครับอีประคัดขวาไม่มีศอกครับ อู้กระซวกเข่าขวาขึ้นครับ หลักหินเอาแซมซั่นเริ่มจะตีได้ครับตีคืนเหมือนกันหลักหินโอ้โหกระซวกกระจับหรือเปล่าครับหน้าเย่ไปนะครับสำหรับแซมซั่นอีสาน เอามาเดินเข้ามาครับ เดินเข้ามาแซมซั่นวางแข้งซ้ายติดฮะ ยังไงนี่ครับกอดคอได้ครับไม่หนีไปไหนครับกอดอย่างเดียว กอดแล้วก็กระซวกฮะท่านผู้ชม หลักหินเริ่มมาผ่อนฮะยกนี้แซมซั่นไม่สนครับเดินเข้าหาเดียวกระซวกเข่าครับจังหวะวงในแซมซั่นนี่เริ่มมาดีแล้วท่านผู้ชม กอดแล้วทำได้ครับนี่จังหวะนี้ครับโอ้โหกระซวกต่อยซ้ายอัปคัดขวาอีกแล้วครับอุ้ยนี่ต่อยซ้ายคืนครับแซมซั่น เดินเข้าหาอีกแล้วครับกอดระยะวงในสับศอกซ้ายมาไม่ถึงจังหวะนี้หลักหินเจตนาดีครับแต่ยังทำหาเป้าไม่ได้ครับ อุ้ย มา ระวังฮะระวังมัดอัปคัดขวาของหลักหินครับแซมซั่น เดินหาคอแล้วตอนนี้คออยู่ไหนครับคออยู่ไหนฮะตามมากอดคอหน่อยฮะกระซวกฮะต่อยซ้ายกระซวกขวาโอ้โหเนี่ย มา อุ้ยหายใจทางไหนครับท่านผู้ชมโอ้โหหมดยกฮะ อุ้ยคนดูก็เหนื่อยครับกรรมการก็เหนื่อยครับนักมวยก็โคตรเหนื่อยครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะเป็นเสน่ห์ในยุคมวยไทยในปัจจุบัน สมัยก่อนจริงๆครับ มาออกอาวุธกันนี่ไม่มีกั๊กฮะ ไม่ต้องดูมองหน้ากันเยอะครับท่านผู้ชมมาถึงซัดกันอย่างเดียวครับมา รู้พุงรู้ กันหมดครับอาวุธใครมีของดีอะไรบ้างครับมาต่อเกมกันชกยกที่4ฮะคู่นี้ชกกัน5ยกนะครับท่านผู้ชม ดูครับ เดินครับสาดแข้งซ้ายครับแซมซั่นวางขวาขึ้นครับหลักหิน แซมซั่นนี่มาดีครับเริ่มจะมายกนี้ ตั้งแต่ยกที่แล้วนะครับนี่กอดไม่ได้ครับกอดแล้วตี โอ้จังหวะวงในเขาทำได้ดีฮะแซมซั่นอีสาน หลักหินนี่ระวังหมัดอย่างเดียว <laughs> ตีครับตีเหมือนกันครับมีเถียงกันหลักหินเอามา โอ้โห เดินครับนี่ครับตียัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวาตีคืนเข่าขวาครับหลักหินต่อยซ้ายไม่ถึงเตะซ้ายตามหนึ่งแข้งครับมาจับขาได้ไม่ทำอะไรกอดนะ อุ้ย นี่ครับรวบใต้ปีกฮะเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ครับสำหรับหลักหินกรรมการแยกไหมไม่แยกครับยังตีได้ครับนักมวยยังทำได้ฮะแซมซั่นอีสานยังวนตีอยู่นะครับตอนนี้ กระซวกขวาคืนครับนี่ครับหลักหิน เดินครับแซมซั่นเดินดีเหลือเกินฮะท่านชมโอ้ใครฟิตมาไม่ดีนี่มีจบเหตุแน่นอนครับมาเจอแซมซั่นบทอย่างนี้ครับอู้ต่อยฮะโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาหลักหิน ต่อยมาเข้าเป้านะครับแซมซั่นตียังนะครับตอนนี้ ตีให้ยุบตีให้ย่นฮะโอ้โหกอดมาตีครับหนีไม่ออกครับหลักหิน ว่ายังไงครับโอ้โหสับศอกซ้ายครับ มาหายใจทางไหนครับแซมซั่นคุณแซมซั่นหายใจทางไหนครับตอนนี้ผมงงหมดแล้วกระซวกเขาฮะโอ้โหดูฮะอย่างที่บอกครับใครซ้อมมาไม่ดีนี่จบแน่นอนฮะนี่ครับเจอแซมซั่นบทอย่างนี้ฮะโอ้โหเดิน เดินอย่างเดียวกระซวกซ้ายฮะหักมาครับมาเตะขวาคืนเข้าไปครับมาสวยฮะหลักหินแซมซั่นมันมาขวาคออีกแล้วครับ จังหวะนี้ขวาคอแล้วอู้ต่อยซ้ายฮะสวย เดินมาครับแซมซั่น เดินเข้ามาจังหวะกระซวกเข่าฮะท่านชมบิดออกมาครับมาหักเสียบ อู้ ดูครับซัดกันแบบนี้กรรมการไม่แยกนะปล่อยให้ซัดกันเลยครับท่านชมแซมซั่นในวงในทำได้นะฮะสับศอกซ้ายครับโอ้โหหลักหินสวนด้วยศอกครับ มาอู้วางแข้งซ้ายไปคืนครับมาหลักหินยืนตัวแข็งมาแล้วตอนนี้เตะซ้ายครับ เอากระซวกเขาคืนบ้างครับมาพัดขวาหนึ่งทีได้ต่อยครับตอนนี้โอ้โหอยู่วงนอกฮะ โอ้แซมซั่นไม่เปิดโอกาสครับขวาโคนเดียวครับไม่ให้ได้ทำครับไม่ให้ได้ต่อยครับรู้ว่าหมัดคุณหนักครับ นี่กระซวกฮะ ดูครับอู้เตะซ้ายไม่ถึงครับดอกนี้กระซวกเข่าซ้ายเตะขวาขึ้นครับหลักหิน นานๆเริ่มจะมีเถียงฮะโอ้โห ไป ดูครับแซมซั่นนี่บี้ดีเหลือเกินครับท่านชมโอ้โห หายใจทางในครับ ดูครับกระซวกยัดเข้าไปเรื่อยนะครับเคาะไปเรื่อยครับมานี่ฮะกระโดดเข่าขวายัดอีกหนึ่งที ขวาปีกได้ครับหนีไม่ออกครับตอนนี้ตีครับโอ้โหยืนให้ตีครับหลักหิน บิดออกมาตรงนี้แม่นี่จังหวะต่อยขวาโอ้โหต่อยขวาขึ้นเตะแข้งตามมาสำหรับหลักหินโอ้โห มา เจ้าตัวนี้แทบจะไม่มีโอกาสได้ออกหมัดนะครับ แซมซั่นนี่บี้ติดตัวตลอดฮะ เก็บอาวุธคู่ต่อสู้หมดยกที่4ท่านชมมา นี่ครับโอ้โหซัดกันมา4ยกครับ ไม่ได้หยุดหายใจครับสำหรับแซมซั่นอีสานและก็หลักหินท่านชมมา โอ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่ให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันอีกสักครั้งนะฮะ นี่ครับมาต่อยกที่5ยกสุดท้ายจับตายกนี้ดูดีครับว่าน้ำหมากมันกระเด็นกระดอนเพราะเหตุสาเหตุ อะไรครับท่านชม เดินเหมือนเดิมครับแซมซั่นอีสาน ยัดเข่าฮะหลักหินพยายาม ไม่เล่นด้วยนะครับวงในไม่ถนัดนะครับหูจิ้มเข่าขวาขึ้นครับมาสวยหลักหิน นี่วางแข้งขวาสวยครับโอ้โหเต็มพุงฮะดอกนี้ แซมซั่นเดินบี้อย่างเดียวครับตอนนี้กระซวกเข่าซ้ายฮะกระซวกซ้ายโอ้โห เหมือนจะมี น้ำหมากว่าครับ ท่านชม ยังนะยังนะครับมากระซวกปากออกมาตรงนี้เตะเข่าอู้โยนแข้งซ้ายตามครับสำหรับหลักหิน มาตาไม่ดีครับภาพไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ครับ กระซวกฮะ กระซวกครับโอ้โหเคาะไปเรื่อยฮะเคาะจนจุกฮะท่านผู้ชมตัวนี้แข็งแทบแข็งหมดแล้วครับสำหรับหลักหินหนีไม่ออกครับแซมซั่นเคาะอย่างเดียวครับดูครับเคาะซ้ายเคาะขวาเคาะไปเรื่อยครับเคาะจนจุกฮะ โอ้โหตัวโตตรงหมดแล้วครับสำหรับหลักหินก็โดนเข่าแบบนี้ บทดีเหลือเกินครับแซมซั่นอีสาน อุ้ยไปจ้าครับมา เอาโยนฟันยางเฉยครับมาหลักหินยังไม่หมดยกครับจับทุ่มครับมาโอ้โหแซมซั่นอีสานจับทุ่มทิ้งนะครับมา โอ้โหเจ้าตัวนี้ว่าจะใกล้หมดเวลานะครับยังไม่หมดยก5นะโยนฟันยางไปแล้วกรรมการเห็นหรือเปล่าครับไม่เห็นนะไม่เห็นว่ากันไหมฮะมา โอ้โหวางแข้งขวาหลุดครับหลักหินนี่ครับโยนขยัดเข่าซ้ายเข้ามาครับ สำหรับแซมซั่นอีสาน โอ้ต่อยได้โหดจริงๆครับ เดินฮะ เดิน ตีกระซวกเข่าอีกแล้วกระซวกฮะอุ้ยโดนศอกครับหนึ่งทีดอกนี้ครับโอ้โหฟันศอกแสกหน้าไปเลยครับสำหรับแซมซั่นอีสานโดนศอกของหลักหินนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เป็นเรื่องครับท่านผู้ชมดูฮะ อู้ในเข้าสู่ยกที่5แล้วครับกระซวกอีกหนึ่งครั้งครับกระซวกครับต่อยซ้ายคืนครับมานี่ครับไม่สนครับกระซวกอย่างเดียวแซมซั่นยังไม่รู้ตัวเองครับว่าน้ำหมากนี่เต็มหน้าแล้วครับตอนนี้โอ้โห กระซวกฮะกระซวกเคาะไปเรื่อยครับเคาะจนจุกฮะดูครับท่านผู้ชม เดินครับ โอ้เปิดโอกาสให้ หลักหินได้ทำนี่เป็นเรื่องฮะท่านผู้ชมดูโอ้โห นี่ฮะสังเกตดีๆครับนี่ครับน้ำหมากเต็มใบหน้าของแซมซั่นอีสานไปแล้วครับโอ้โหโดนศอก ฟันเข้าแสกหน้าแบบนี้ครับแพ้สนามต้องลุกขึ้นยืนครับเปสนามต้องวิ่งพรวดขึ้นมาดูอาการนักมวยครับท่านผู้ชม แพ้สนามขึ้นมา ว่ายังไงครับหัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับสำหรับคนนี้ครับ ไหวฮะ ไม่ต้องถามนักมวยครับตอบเองฮะมาฟันยางทิ้งเหมือนกันครับมาโอ้โหนี่ครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับมาหายใจสะดวกครับทั้งคู่ฮะว่ากันไปครับท่านผู้ชมเตะซ้ายคืนเข้าไปครับแซมซั่น ได้น้ำหมากยกที่5ครับมา ดูครับเป็นการเจอกันที่ดุเดือดที่สุดใน3ไฟต์ฮะ ไฟต์นี้ดุเดือดที่สุดครับท่านผู้ชม ไปครับ หักออกมาอู้แซมซั่นลงอยู่ล่างครับ หมดยกที่5เอายังไม่หมดครับมาโอ้โหระฆังยังไม่ดังครับลุกขึ้นมาตีมาเลยครับแซมซั่นอีสาน วางแข้งซ้ายครับเคาะฮะโอ้โห ต่อยครับต่อยซ้ายครับไม่มีอะไรจะเสียครับมามีตำหนิยกที่5ยกสุดท้ายครับมา โอ้โหเจ้าตัวทำถือว่าทำได้ดีมาตลอดทั้งหมดยกที่5ท่านผู้ชมครับ และนี่แหละครับคือบทสรุปของหนึ่งในไฟท์ที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์มวยไทยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมภาพของเลือดน้ำหมากนะครับที่พุ่งกระจายปนหยาดเหงื่อในวันนั้นครับคือเครื่องพิสูจน์ถึงหัวใจที่เกินร้อยของทั้งแซมซั่นอีสานและก็หลักหินนะครับนี่ฮะหลักหินเป็นไฟเอาชนะแซมซั่นอีสานไปได้อย่างสุดมันนะท่านผู้ชมโอ้โหแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ